ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจดยังไง อย่างที่สองก็คือรู้สึกว่าถ้าจดไปแล้วไม่สม่ำเสมอเนี่ยหน้ากระดาษก็รู้สึกทิ้งไปอย่างสิ้นเปลือง ไม่ว่าคุณจะได้ planner นี้มาที่เดือนไหนนะคะ คุณก็เริ่มจดเดือนนั้นได้เลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาชวนใช้ Planner ของ Creative Talk ค่ะ Planner ของ Creative Talk ออกแล้วนะคะ โดยใช้ชื่อว่า The Organice Planner ค่ะ วันนี้มาทำความรู้จักกับ The Organice Planner ด้วยกันนะคะ The Organice Planner ค่ะ ออกแบบสำหรับคน สอง กลุ่มใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ คนกลุ่มแรกก็คือคนที่ชอบจดอยู่แล้วนะคะ กับคนกลุ่มที่สองก็คือคนที่ไม่ชอบการจดแต่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มจดนั่นเองค่ะสำหรับกลุ่มที่ชอบจดอยู่แล้วนะคะ ก็จะมองหา Planner ที่เหมาะกับการใช้งานของเขาบางสายนะก็จะเป็นสายแบบซื้อสมุดเปล่ามาเลย แล้วก็ดีไซน์เอง แต่หลาย ๆ ครั้งอ่ะก็ขี้เกียจจะดีไซน์ใช่ไหมคะ จะดีมากกว่าเลยถ้ามี planner ที่มีดีไซน์มาพร้อมอยู่แล้ว ส่วนกลุ่มที่สองค่ะก็คือกลุ่มที่อยากจะเริ่มจดนะคะ กลุ่มที่อยากจะเริ่มจดเนี่ยเขาจะมี pain point อันหนึ่งที่ชอบมาแชร์ให้พี่ฟังก็คือ ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มจดยังไง อย่างที่สองก็คือรู้สึกว่าถ้าจดไปแล้วไม่สม่ำเสมอเนี่ยหน้ากระดาษก็รู้สึกทิ้งไปอย่างสิ้นเปลือง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในของ The Organice Planner ใช้งานกันอย่างไรค่ะ มาเริ่มกันที่คอนเซปต์ของ The Organice Planner กันก่อนเลยนะคะ คอนเซปต์ของ The Organice Planner ค่ะอยู่ตรงที่ strip เลยนะคะ เราบอกว่าคอนเซปต์ของเล่มนี้มีอยู่ สาม อย่างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือติดตามอารมณ์ ลับคมความคิด และอย่างสุดท้ายก็คือทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ในทุกๆวันค่ะ โดยที่คอนเซปต์ตัวนี้นะคะก็จะเป็น strip คั่นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวรูปเล่มของ The Organice Planner เนี่ยจะมีสีขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือจะมีตัว magnet เนี่ยที่มี สอง สีก็คือสีชมพูกับสีขาวนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นกระดาษ แปดสิบ แกรมนะคะ โดยที่ก็จะค่อยๆแบ่ง session ออกไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะที่หน้าแรกก็จะบอกว่า planner นี้เป็นของใคร คุณก็ใส่ชื่อของคุณไปได้เลยนะคะ จะมีจุดที่บอกว่าเริ่มต้นเขียนเมื่อไหร่ แล้วก็สิ้นสุดการเขียนเมื่อไหร่ ตอนนี้เราก็ใส่วันที่เริ่มจดได้เลยนะคะ ส่วนวันสิ้นสุดก็ค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกครั้งตอนที่เราใช้ไปจนถึงหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อมานะคะใช้เวลาสักเล็กน้อยค่ะ กับหน้าซ้ายที่เป็นบทนำนะคะ ก็จะบอกที่มาที่ไปแบบยาวๆเลยนะว่าเราคิดค้น The Organice Planner มาด้วยคอนเซปต์อะไรบ้าง สำหรับส่วนแรกนะคะของ The Organice Planner จะเป็นส่วนของรู้จักตัวเองค่ะ ก็จะมีคำอธิบายนะคะว่าทำไมเราถึงควรรู้จักตัวเองอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอมาดูฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเริ่มเป็นชุดคำถาม about yourself นะคะ about yourself เนี่ยปกติจะเป็นชุดคำถามที่เราใช้เวลาที่อยากจะทำความรู้จักกับคนอื่น ๆ หรือคนทั่วไปนะคะ ทีนี้ลองกลับมุมนะ ใช้คำถามนี้ที่เราเคยอยากทำความรู้จักกับคนอื่นเนี่ยลองมาทำความรู้จักกับตัวเราเองในวันนี้กันบ้างค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขโปรดของคุณสีที่คุณชอบ จุดแข็งของคุณณวันนี้คืออะไร คุณชอบภูเขาหรือทะเลหรือแม้แต่ตอนนี้คุณเป็นคนแบบไหน introvert หรือ extrovert ลองตอบคำถามตรงนี้ให้ได้นะคะ ไปกันต่อที่ส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนติดตามอารมณ์ค่ะ หัวข้อติดตามอารมณ์นี้ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่คุณกำหนดอารมณ์ของตัวคุณเองในแต่ละวันนะคะ ซึ่งมีความเป็นไปได้ทั้งหมด ห้า สีนะคะ ห้า แบบ แล้วในแต่ละวันเนี่ยพอคุณรู้สึกอย่างไร คุณก็มาระบายสีเหล่านั้นลงไปในหน้า Daily Mood Tracker นี้ค่ะ Daily Mood Tracker เนี่ยดีตรงไหนรู้ไหมคะ คุณจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นของตัวคุณเองนะ ในแต่ละช่วงเรามักจะมีอารมณ์แบบไหนค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นส่วนลับคมความคิดค่ะ ลับคมความคิดนี้นะคะจะเป็น สิบสอง แบบฝึกหัด Creative Exercise นะคะที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้กระตุ้น สาม องค์ประกอบของการมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ นั่นก็คือกระตุ้นความรู้ความกล้าหาญและจินตนาการค่ะ เขาบอกว่า creativity นะก็เหมือนมีดนะคะ ถ้าคุณไม่คอยลับนะมันก็จะทื่อ ถ้าไม่มีอะไรเครียดเครียดหรือไม่มีอะไรแปลกประหลาดให้คุณได้คิดนะคะ นั่นหมายความว่าทุกวันที่คุณทำงานคุณก็จะใช้แพทเทิร์นแบบเดิม ในทุกวันที่คุณเจอปัญหาคุณก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆ ถ้าคุณมีการเอ็กซ์ไซส์อยู่เรื่อยๆนะ สมองคุณก็ได้มีกล้ามเนื้อของการคิดอะไรใหม่ๆ นั่นจะทำให้คุณมีจังหวะการตัดสินใจที่ดีขึ้น นั่นจะทำให้คุณมีความสนุกกับชีวิต เพราะคุณมีรูปแบบการใช้ชีวิตหลากหลายได้มากขึ้นเองค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นส่วนจัดระเบียบงานค่ะ ส่วนของการจัดระเบียบงานนะจะมีอยู่ประมาณ สาม อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือทำให้คุณเนี่ยเริ่ม brain dump กับจัด priority ก่อนนะคะ brain dump ก็คือ list ของสิ่งที่จะต้องทำนะ แต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่นะคะ รู้แต่ว่ามันมีเยอะละที่อยู่ในหัวนะคะ เทคนิคนี้ก็คือการ dump ก็คือการโยนมันออกมาให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ กระดาษมีหนึ่งหน้าเต็มๆนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วน เขียนสิ่งที่คิดว่าจะต้องทำ หลังจากนั้นค่ะ คุณลองเอาสิ่งที่จะต้องทำแต่ไม่รู้ว่าจะทำเมื่อไหร่ดีเนี่ยมาใส่ที่สี่ช่องด้านซ้ายมือนะคะ สี่ช่องด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะเอาสองเรื่องมาช่วยให้คุณตัดสินใจค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความสำคัญกับเรื่องของความเร่งด่วนนะคะ เรื่องของความสำคัญเนี่ยอะไรสำคัญสิ่งนั้นเราทำเอง อะไรไม่สำคัญนั่นหมายความว่าเราอาจจะมอบหมายให้คนอื่นทำได้ เรื่องไหนที่เร่งด่วนหมายความว่าคุณต้องทำแล้วล่ะ ต้องทำเดี๋ยวนี้ เรื่องไหนที่ไม่เร่งด่วนหมายความว่าคุณวางแผนอีกทีก็ได้ว่าจะทำเมื่อไหร่ เมื่อสี่เรื่องนี้มาเจอกันนะคะ มันจะทำให้เกิดสี่เหลี่ยมนี้ ซึ่งสี่เหลี่ยมนี้จะบอกว่าเรื่องไหนที่ต้องทำ เรื่องไหนที่วางแผนจะทำก็ได้ เรื่องไหนที่ให้คนอื่นเขาทำให้ก็ได้ หรือเรื่องไหนที่ไม่ต้องทำนะ หัวข้อถัดมานะคะก็คือหัวข้อวางแผนรายเดือนค่ะเมื่อคุณได้จัดลำดับความสำคัญมาแล้วค่ะคุณลองเอาแต่ละเรื่องมาลงในระดับวันที่มองเห็นภาพรวมเป็นรายเดือนนะคะในหน้าวางแผนรายเดือนนะคะมีอิสระมากเลยไม่ว่าคุณจะได้ planner นี้มาที่เดือนไหนนะคะคุณก็เริ่มจดเดือนนั้นได้เลยระบุไปเลยนะคะว่านี่คือเดือนอะไรและวันที่ต่างๆก็สามารถลงเป็นอิสระได้นะคะเพิ่มขึ้นมาอีกสองเรื่องนะคะในเดือนนั้นๆนะคะคุณกำลังโฟกัสเรื่องไหนเป็นพิเศษแล้วตอนสิ้นเดือนนะคะคุณก็มาสรุปนะคะของเดือนนั้นว่าคุณประทับใจเรื่องไหนหรือว่าชอบอะไรในตัวเองแล้วก็อยากจะปรับปรุงเรื่องไหนในแต่ละเดือนได้ค่ะ จบจากรายเดือนแล้วนะคะมาต่อที่ส่วนต่อไปก็คือจดระดับวันมองกันเป็นสัปดาห์ค่ะในหนึ่งสัปดาห์นะคะคุณควรจะมองเห็นเจ็ดวันในหนึ่งกระดาษหน้าคู่ค่ะแล้วในหนึ่งสัปดาห์นะคะคุณควรจะต้องวางแผนกันไว้เรื่อยๆแบบนี้ล่วงหน้าสักสองสัปดาห์จะเป็นช่วงเวลากำลังดีมีความสนุกเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะก็คือด้านท้ายกระดาษด้านขวามือนะคะจะมีคำถามที่แตกต่างกันทั้งหมดห้าสิบสองคำถามค่ะทุกสัปดาห์เป็นคำถามที่คิดใหม่ให้คุณตอบเองหมดเลยนะเวลาที่คุณเครียดคุณมักจะทำอะไรเพื่อคลายเครียดคุณชอบส่วนไหนในร่างกายของตัวเองเป็นพิเศษเพราะอะไร เนี่ยก็ทำให้คุณมีความสนุกในการที่จะออกแบบรายสัปดาห์ได้แล้วนะคะเมื่อจบสัปดาห์ลองวกขึ้นมาด้านบนของกระดาษด้านขวาอีกครั้งนะคะอธิบายสัปดาห์นี้ของคุณในสามคำซิว่าคุณจะให้คำนิยามสามคำกับสัปดาห์นี้ของคุณยังไงบ้างแค่นี้หนึ่งสัปดาห์ของคุณก็มีความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะมีทริคนิดนึงค่ะพี่โจจะวางแผนรายสัปดาห์เนี่ยล่วงหน้าสองสัปดาห์ด้วยกันนะคะแล้ววันที่พี่โจมักจะใช้ในการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยก็คือวันอาทิตย์ค่ะเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นวันที่พี่โจมาทบทวนเนาะแล้วก็ให้คำนิยามสัปดาห์นี้ในสามคำที่ว่าเนี่ยแล้วพอเราวางแผนสองสัปดาห์หน้าปุ๊บเราก็จะพอที่จะนึกออกได้เลยนะว่าสองสัปดาห์หน้าเราอยากให้โทนของสามคำนี้ไปในทิศทางไหนเราก็เลยจะดีไซน์กิจกรรมอะไรต่างๆในสองสัปดาห์ที่ว่านี้ให้เป็นไปในลักษณะไหนบ้างนั่นเองค่ะส่วนสุดท้ายค่ะเรียบง่ายที่สุดนั่นก็คือหน้า Review Yourself นะคะหน้านี้เรียบง่ายพื้นที่เยอะที่สุดของการใช้ Planner นี้ด้วยนะคะเขียนเลยค่ะว่าทั้งหมดพอคุณใช้เล่มนี้มานะไม่ว่าจะใช้ต่อเนื่องใช้แล้วหยุดหรือกลับมาวกใช้เมื่อไหร่นะคะคุณเขียนบรรยายได้เลยนะคุณรู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับสมุดเล่มนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นพอใช้ Review Yourself เสร็จแล้วกลับไปที่หน้าแรกจำได้ไหมคะหน้าแรกเราเขียนไว้ว่าเราเริ่มใช้ Planner นี้วันไหน Finish date ก็คือวันเดียวกันกับที่คุณใช้หน้า Review Yourself นั่นเองค่ะสำหรับคนที่สนใจ The Organice Planner นะคะสามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือจะทักไปที่ inbox ของ Facebook ZEQUENZ ค่ะ Z E Q U E N Z นะคะ เพราะฉะนั้น The Organice Planner นะคะ เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ จริงๆ อยากบอกว่าเป็นตัวเลือกอันดับแรกเลยนะสำหรับคุณที่เป็นสายนักจด หรือคุณที่เป็นคนที่เริ่มอยากจะจด แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มกับเล่มไหนดี ฝาก The Organice Planner เป็นตัวเลือกดีๆ ให้กับทุกคนด้วยนะคะ